Spoil ซีรีส์ใหม่เหรอครับ ซีรีส์เรื่องหนึ่งนะครับเป็นซีรีส์ที่แม็กเลือกมา จะเป็น type ซีรีส์ที่ ไม่เหมือนชาวบ้านเขา แต่ว่าเป็น เบอร์หนึ่ง ของซีรีส์ type นี้ โอ้โหเท่ว่ะแค่พูดก็เท่แล้ว พระเอกอันนี้บูไหมพระเอกอันนี้ มีบูด้วย บูไม่พอต้องไปช่วยเขาด้วย เนาะ บอกชื่อพระเอกปุ๊บรู้ทันที จริง รู้ทันที อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย คือใช่เลยอ่ะอีกเรื่องหนึ่งนะ คือใช่เลย เป็นเรื่องใหม่ที่กำลังมาแรง และใช่เลย ถึงบอกว่าทั้งสองเรื่องนี้มันเลือกยากใช่ลาพันเซลรู้ได้ยังไงเก่งมากตบมือเอาหมูกรอบไปหนึ่งชิ้นไปกิน อะไรอ่ะ เดาไปเถอะชาติหน้าก็ไม่ถูกหรอก